เจอกัน
ศพใครวะเนี่ย ผมกด R รัวๆตอนเดินออกขวามาเป็นพี่เบิร์ด R ศพนี้ไม่ใช่พี่เจมไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่จานฟุกเพราะยืนซ้อนกันอยู่ซ้ายปุ่ม
ที่ได้ศพเดียวเพราะว่า
เอ้าอะไรวะเนี่ย
น่าจะ เอ เอฟ เค อยู่
อ่าผมกำลังคิดเหมือนกันเพราะว่าเขาน่าจะนั่งขำทุบโต๊ะอยู่เอ้าแล้วเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยพี่เจมนึกออกใช่ไหมสไตล์
ก็ใช่ใช่
ฮัลโหล
เป็นไม่ได้สูง
ฮัลโหล
พี่เอก
ว่าไงครับในอำเภอ
คือพี่ไปฉี่มาเมื่อกี้
ฮ่าไปสะบัด
สะบัดอวัยวะ
สักสองสามขี
ใครใครเดินขึ้นขวาบนไปกับพี่เบิร์ตตรงที่อัพโหลดเมื่อกี้
หนูอะเดินขึ้นไปแต่ตอนหนูเดินออกมาป่ายังไม่ตายนะ
ใครฆ่าพี่เบิร์ดวันเนี้ยไม่นะ
พี่เบิร์ดเป็นคนสุดท้าย
หนูน่าจะหนูพี่
เอา
เพราะว่าไม่ไม่
ใครครับพี่เบิร์ด ไม่
ป่าอัพโหลดอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวเองแล้วพอไฟดับอ่ะหนูก็เลยเดินลงมา เพื่อที่จะมาทำไปห้องแอดมินแล้วก็มี
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นป่าตาย แต่มันมืดอ่ะหนูไม่รู้อ่ะว่าเป็นใครอ่ะอันเนี้ย
แล้วพี่เต้อยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้
ไม่น่าพี่อยู่ข้างล่างห้องห้องชิล quest ชิลเลยล่างสุดเลย
ไม่น่าใช่แพทเป็นว่ะ
ใช่คือแพทไม่น่าใช่แพทเป็นถ้าแพทเป็นแพทไม่น่าใช้น้ำเสียงนี้เปล่าวะ
ใช่ไม่น่าจะบอกว่า
พี่เอฟพี่เอฟเป็นหรือเปล่าพี่เอฟถาม
พี่เอฟอยู่ไหน
เป็นอีกแล้วเปล่า
พี่อยู่ตรงห้องทิ้งขยะ
เอฟอีกแล้วเหรอ
ทิ้งขยะ
ห้องทิ้งขยะตรงไหนแปลว่าตอนแรกเริ่ม
ใกล้ๆพี่เบิร์ด
แปลว่าแปลว่าเริ่มต้นคือพี่ก็ต้องรับ quest ทิ้งขยะจากตรงนั้น
ไม่ไม่พี่ไปเติมน้ำมันแต่มันคือชื่อห้องทิ้งขยะตรงนั้นใช่ไหม
อ๋อไปเติมน้ำมันทำไมผมถึงสงสัย
ไม่นะ
พี่
กูอีกแล้วเหรอ
ไม่ผมสงสัยพี่เบสพี่เบสเงียบอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าสงสัยคนเงียบขอร้อง
สงสัยน้องพีเหมือนกันน้องพีเงียบมาก
แล้วน้องพีแบบ
เพิ่งใกล้ถึงหน้าห้องไฟพอดีเลย
อะไรนะพี่
โหวตกันเอง
น้องพีไม่สืบเลยนะ
พี่บุ๊กจะนัวพี่
จานฟุกเป็นเท่าที่ผมสืบมาแล้วจานฟุกเป็นเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้
พี่บุ๊กนัวพี่น้องพีพี่บุ๊ก
ผม skip
ใครชื่อพูดชื่อน้องพีสุดท้ายวะ
เอาเหรอ
ตัวเองแล้ว
แล้วสรุปกายไม่ได้ skip
สแกน
สแกน <laughs> ไม่มีเจมพี่มีสแกน ไปดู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  จะได้รู้ว่าจริงหรือเปล่าจะได้แบบว่า stick ด้วยนะ เจมพี่มา เจมพี่ไม่มี พี่ไม่มีแต่เจมมีแหละเพราะนั้นพี่ก็อยู่กับเจมพี่จะตีต่างว่าเจมมีแล้วพี่ก็จะ stick อยู่กับเจมแล้วกันพี่ไม่อยากตายคนเดียว พี่ไม่อยากตายพี่ขออยู่กับเจมส์ก่อน ไปด้วย เจมส์กู กลัวเฉย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยครับทุกคน ไปไหนก็ได้อะไปมี quest อยู่ทุกที่ เจมส์หลอนบอกยืนทำอะไรกันวะน่ะ ทำ quest ไง เฮ้ยติ๊กก่อนติ๊กก่อน เจมส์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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย <laughs> เจมส์ไม่น่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ เมื่อกี้เจมส์เดินสแกนเอออยู่ได้สบาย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  เจมส์ แค่นี้แล้วก็รู้
ใครมันกบ
คือแบบ
ตรงนี้สองคนแล้วเนี่ย
คืองงมากเจมส์จำได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยใครอยู่บ้างวะ
เขาอยู่กันเป็นองค์กรเลยพี่ผมจำไอ้เต้ได้คนหนึ่งชัวร์
อ้าวโหวตงั้นโหวตเต้ก่อนพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันไอ้นั้นเว้ยถ้าเราไม่โหวตตอนเนี้ยรอบหน้า killer ชนะเลย เจมส์แน่ใจหรือเปล่าว่าเต้อยู่ตรงนั้นอ่ะ เจมส์
พี่เอก เอาจริงๆมันก็ยังพอจะมี gap เก้าวิเมื่อกี้ที่ผมดาวน์โหลดอยู่อะให้พี่แบบไปฆ่า
ไม่ไม่เจมส์พี่อยู่กับเจมส์ตลอดเวลาตรงนั้นเจมส์ต้องเชื่อพี่แล้ว
แล้วแล้ว
พี่ยัง
เอาแล้วเจมไม่ได้สแกนกับพี่เอกเหรอ
ศพ
ไม่ได้สแกนพี่แค่ไปดู
เหมือนพี่เอกจะไม่มีสแกนมั้ง
ไม่ที่พี่เบิร์ตตายอ่ะคือใครผมถาม
ไม่มีคือพี่ไปดูเฉย
ด้วยแล้วพี่เอก เอ เอฟ เค ใกล้พี่เบิร์ตเราไปจะมา
คืออยู่ห้องไฟกันหมดเลย
งั้นพี่เอกก็ไม่ใช่อ่ะถ้าศพแรกถ้าอิงจากศพแรกอ่ะ
คือ
จริงไม่ใช่แล้ว
มีพี่เอกไม่หรอที่เล่าอ่ะมีน้องแพทพี่เอก
เจมส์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 ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ครับ
ศพแรกพี่เบิร์ด
เจมส์ ตั้งสติก่อนตรงนั้นน่ะมีจำได้ไหมมีใครบ้างตรงนั้นน่ะไอ้ตรงข้างหน้าห้องเมื่อกี้
ตรง ห้องมีจำได้มีเต้คนหนึ่ง
งั้นงั้นโหวตเต้ก่อนงั้นโหวตเต้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเต้ เต้นะขอร้องล่ะ
ไฟดับปะเนี่ย
เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว crewmate แพ้เต้
quest มันขึ้นนะพี่
ไม่งั้นคือพรุ่งคือแบบถ้าพรุ่งนี้เรามาเนี่ยเราแพ้เลยนะเว้ย
ผมว่าผมโหวตพี่ก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ยืน เอ เอฟ เค ใกล้ศพพี่เบิร์ดแล้วพี่ก็
ไม่ใช่กูไม่ได้ยืน เอ เอฟ เค กูอยู่กับเจมส์
นี่ยังรอดนะ
เห็นกรอบดาวน์โหลด
แพทแพทเมื่อกี้ในห้องไฟตอนแก้ไฟเสร็จก็อยู่กันสามคนเลย
ใช่ใช่เจมส์เพราะฉะนั้นโหวตโปเต้ก่อนทุกคน
จะใช้จังหวะนี้
โหวตโปเต้ก่อนโหวตโปเต้ก่อน
นั้นเจมส์
ขอร้องล่ะอะไรวะเนี่ย
โปเต้ผมพูดโปเต้
กูก็โหวตโปเต้
แต่พี่โหวตผมผมรู้แค่นั้น
ไงเสียงจากผี
กูไม่ได้โหวตน้องพีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ กูทำอะไรเนี่ย เฉยเลยมีผมกับเจมส์สองคนที่โหวตเต้ ทำไมวะตอนตอนเต้แบบตอนเต้มันพูดกับ ตอนเต้มันใส่กับกายก็มีคนเชื่อน่ะ น่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าพี่เอฟแบบ
ไม่
อะไรวะ
นึกว่าตายแล้ว
ผมถามหน่อยว่าทำไมถึงไม่โหวต
เออไม่มีใครเชื่อกูสักคน
วันนี้แบบพูดอะไรก็ไม่มีใคร
สักคนก็ไม่มี
คนเดียวพูดก็ไม่มีใครเชื่อสองคนช่วยกันพูดก็ยังไม่มีใครเชื่อ
แม่เจ้า
ต้องการกันกี่คนวะเนี่ย
ครับพี่เบิร์ด
มันมันมันค้างวะเนี่ย